สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ขอเปิดไพ่ดูพลังงานกันหน่อยนะคะ วันนี้ ดูซิว่าจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ มีร่วงมาหนึ่งใบละ เดี๋ยวแม่หมอจะเอา <laughs> ร่วงมา เงินมาเลยนะคะ วันนี้ <laughs> อ่า เดี๋ยวแม่หมอขอหยิบ เพิ่มแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเพิ่มมาแล้วกัน โอ้โห อืม ใต้สำรับอีกหนึ่งใบเลยนะคะวันนี้ ดูกันสิ เป็นยังไงบ้าง อือหือ นะคะ ไพ่วันนี้เนาะ เออ แม่หมอมีความรู้สึกว่า ราชินีเหรียญอันเนี้ยนะ กับแปดถ้วยอันเนี้ยนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะเดินออกจากการเงินที่คุณติดขัดอยู่อะ เออ นะคะ ความรู้สึกนะ เออ หมายความว่าจุดที่มันยังต้องกังวลหรือเอ่อใดๆก็ตามในเรื่องเงินทองของคุณน่ะนะคะ คุณจะได้ออกจากจุดนั้นนะ อืม จากแปดถ้วยนะคะ เก้าต่อไปก็คือเป็นเก้าถ้วยเนาะ อืม เก้าถ้วยก็หมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะ อืม แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ อืม เนี่ย Justice มันถึงเวลาของคุณแล้วที่จะได้รับความยุติธรรมเนาะ หรือว่าได้รับสิ่งที่คู่ควรกับเรานะคะ ราชินีเหรียญเนี่ย ถ้าถ้ามันมาในจุดจุดเนี้ยเนาะ แม่หมอโฟกัสไปที่ใบหน้าของเขาเนาะ หมายถึงคุณดูใบหน้าของราชินีเหรียญเนี่ยเนาะ วันเนี้ยไม่รู้สิแม่หมอโฟกัสไปที่หน้าเขาอะหมายถึงว่าเขายังมีความกังวลหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงินของเขาอะนะคะ เออ แต่ว่าแปดถ้วยอันเนี้ยคือมันจะออกได้ละนะคะ จากความกังวลจริงๆอะคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้วนะ แต่ว่าคุณยังมีความแบบไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจหรือกังวลในสถานการณ์ของคุณอยู่อะ อืม ซึ่งหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่ามันทำคุณทำได้อยู่แล้ว มันผ่านไปได้อยู่แล้ว